ชื่อเสียงเรียงนามของท่านนะครับก็เป็นกำลังใจ แด่พระเจ้านะครับในวันพระวันนี้นะครับ บาทนะครับหนึ่งร้อยบาท นะครับแล้วก็มีนะครับคุณสุทัศน์นะครับพิพัฒน์ชัยมงคลนะครับ และครอบครัวก็ได้มาถวายนะครับอีกสองร้อยบาทนะครับแล้วก็มีนะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณภาคเพียรนะครับเลิกดี นะครับพ่อลิ้วนะครับ คุณประโยชน์นะครับพ่อด้วยชัยประสงค์ลาภัยก็ได้มาถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟ ทุกวันพระนะครับในวันพระนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับให้แสงสว่างกับทางวัดพร้อมด้วยจับจอง นักศึกษานะครับเสาพานะครับนสนะครับนส เสาพานะครับจันทัพนะครับ รัตนพรนะครับพงบุญนะครับก็ได้มาบริจาคปัจจัยเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับในวันนี้สาธุนะครับ กับครอบครัวนะครับครอบครัว ผู้สุทัศน์นะครับในการทำบุญนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับก็ได้นำปัจจัยมาถวายแด่ปู่เจ้าพระครูวิทธรรมนาถนะครับถวายเป็นนะครับ ในการบำรุงวัดนะครับอีก สามพัน บาทก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับ ลูกหลาน นะครับครอบครัวผู้สุทัศน์นะครับในการทำบุญให้กับคุณแม่นะครับคุณแม่ นะครับคุณศรีดินบุญมี ครับแล้วก็มีนะครับ คุณพรวิภาเหลืองพัฒน์นะครับเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างนะครับท่าเสานะครับก็ได้นำปัจจัยมาถวายนะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟ ให้กับทางวัด
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ธูปเทียนแด่พระรัตนตรัย กราบพระและสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกัน ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะนังคัจฉามิ
ธัมมังสร นังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สา
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโรกวิทูอนุตตรโปริสโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุภาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย อังคินายโยอัญจลิการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติมหาการุณิโกนาโตนะโหตุเตชยมังคลัญชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเรอภาราจิตปัลลังเกสีเสปนาวิโกกะเลอภิเสเกสะภะพุทธานังอาทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิเทเตปทาทินาปทาทินานิกาตวานรพันตาเทปทาทิเนภวันตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาสวัสดิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาสวัสดิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสวัสดิภวันตุเต
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติคณะศรัทธาวัดท้ายตลาดที่เคารพทุกๆท่านได้ตั้งใจเป็นกุศลเพื่อกล่าวคำถวายข้าวพระพุทธพร้อมทั้งภัตตาหารพระป่าและจตุปัจจัยไทยธรรมแก่พระคุณเจ้าขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมพร้อมๆกันนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ นะโโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนัง อุทะกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ บังสุกูระ จีวรานิ จตุปัจจยานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ บังสุกูระ จีวรานิ จตุปัจจยานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร ผ้าบังสุกุล จตุปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร ผ้าบังสุกุล จตุปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ขอเรียนเชิญคณะสัตยา สาธุอนุโมทามินะครับกับเราร่วมอนุโมทนากับคณะครู นะครับโรงเรียนเทศบาลวัดไทยตลาดนะครับซึ่ง ด้วยการนำของท่านผอ.วิเชียรนุเย็นนะครับผู้ในการความเมตตาในการแสดงพระธรรมเทศนาในธรรมาสน์และในการได้ให้ความเมตตาขึ้นสู่ธรรมาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านวิเชียรนุเย็นผู้อำนวยการโรงเรียน เทศบาลวัดไทยตลาดกวีธรรมสารนะครับ ได้กรุณาเกียรติจุดเทียนบูชาธรรมเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านพนมมือโดยพร้อมเพรียงกันครับ กราบขอบพระคุณ ท่านวิเชียรภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อิทังโขพันเต วัตถุทานัง สะปริวารภูตัง อัมเหหิ สุทินัง วัตเมธานัง ปัจจยทานัง อาสวัคคยาวหัง นิพพานังโหตุ พระมาจโรกาธิปติสหปติกัตอัญชรีอธิวรัง อายาจัตถะสันติทะสตาปรชคชา ติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจฉัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิขาโหติปานินางติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมเพิ่มพูนบุญราศีย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ในการไหนๆเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่เวรนั้นย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นี้เป็นธรรมะเก่า การผูกเวรก็เหมือนกับการผูกพยาบาท เมื่อต่างฝ่ายต่างผูกใจเจ็บกันอยู่ เวรก็ไม่สามารถระงับลงได้ แต่ถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลิกผูกเวรเสีย ด้วยการให้อภัย และก็แผ่เมตตาให้เสมอเสมอ เวรย่อมระงับลงได้ในเวลาไม่นาน การไม่ผูกเวรก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นสบายขึ้น เมื่อใดผูกเวร เมื่อนั้นมองไปทางไหนก็เห็นแต่ศัตรู แต่เมื่อใดใจของเรานั้นไม่มีเวรกับใคร
สาธุ ท่านผู้
ก็ขอเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมทุกคนทุกท่าน พร้อมทั้งคณะคุณครู ลูกนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดท่าตลาดกวีธรรมศาสตร์ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ได้พร้อมจิตพร้อมใจกันมาร่วมกันทำบุญตักบาตร เนื่องในวันพระวันธรรมสวนะ เป็นวันที่เราได้ทำความดี มีให้ทานในเบื้องต้น มีรับศีลพร้อมทั้งได้ฟังพระธรรมเทศนา เพื่อน้อมนำหลักธรรมไปประพฤติปฏิบัติ ให้เรานั้นพ้นจากความทุกข์ เมื่อกี้ก็ฟังไปแล้วนะเกี่ยวกับการอาฆาตพยาบาทอย่าได้ผูกโกรธผูกพยาบาทต่อกันเป็นเวรเป็นกรรม กามุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เมื่อกี้ฟังไปแล้วฆ่ากันไปฆ่ากันมาผูกอาฆาต ทีละสามตายมาก็เรียกว่าสามครั้งสามครา มาตลอด สุดท้ายแม้แต่นางยักษินีโหดร้าย จะจับคนกินเนี่ยเราได้ฟังธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากที่คนโหดร้ายก็กลายเป็นจิตใจที่อ่อนโยน เหมือนกับเรา ในใจของเราโหดร้าย พอฟังธรรมแล้วเออจิตใจก็อ่อนโยนรู้จักให้อภัยไม่เบียดเบียนกัน ให้ฟังธรรมธรรมะมีประโยชน์เมื่อกี้ฟังว่านางยักษินีเนี่ย จากที่จะจับคนกินอยู่แล้ว พอพระพุทธเจ้าไปโปรดแสดงธรรมไปโปรด แต่ก็เกิดประโยชน์นะที่เรียกว่าวิกฤตเป็นโอกาสนางขอจะเป็นพลวะปัจจัยประดาประทานพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีชีวิตที่สดใสไพโรจน์ในร่มเงาของพระบวรพระพุทธศาสนา ปรารถนาที่หนึ่งประการใดแล้วขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิด
คณะศรัทธาวัดในตลาดที่เคารพทุกท่านได้เตรียมน้ำนะครับเพื่อที่จะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบุพการีญาติพี่น้องบรรพบุรุษและเจ้ากรรมนายเวรต่อจากนั้นรับพรจากพระคุณเจ้าตามลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนะสโต ทานาเสียเรียสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตจะสาธุอโรคปยาเวราโสกาสาตุจุปัตตวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตจยสิทธิดานังลาภังโสเตียวกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุเทียจยสวาสตวัสสาจะอายุจะเจียวสิเทียภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสเทียภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสเทียภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโส เทียภ วันตุเต